หัวหน้า หัวหน้าครับ หัวหน้า
มีอะไร
ผมได้ยินเสียงดนตรีแล้วครับ
ใช่ครับ ผมก็ได้ยินครับ เฮีย ได้ยินหรือเปล่า
ข้าก็ได้ยิน
เอาละ ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงดนตรีกันแล้วใช่ไหม
แล้ว รอยแบบนี้พวกคุณเคยเห็นกันไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็มีค่ะ
มีแต่รอยพญานาคเต็มไปหมด พวกเราต้องโดนพญานาคฆ่าตายแน่ครับ
พูดเลยว่าบ้าวะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะไม่ทำร้ายพวกเรา
ตรงนั้นน่าจะเป็นรอยที่ใหญ่ที่สุด
เราควรตามรอยพญานาคไปไหมคะ
ตามรอยพญานาคไป ก่อนที่เสียงดนตรีจะหยุด
เดฟ มีอะไรหรือเปล่า
เราต้อง ตามรอยพญานาคไป ก่อนที่เสียงดนตรีจะจบ ทุกคนตามรอยพญานาคไป เสียงดนตรีใกล้จะหมดแล้ว
ไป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 
ไปค่ะ
ไปเฮียแล้วไป เฮียเร็วไป ไปเฮีย
เฮ้ย กายเฮีย หายไปไหนอะยังอยู่หรือเปล่า ได้ยินฉันหรือเปล่า
คุณคิมตามมาเร็วในนี้ปลอดภัยเร็ว
ทำไมฉันถึงไม่เห็นนายอะ
คุณคิมรีบตามเข้ามาเร็ว ก่อนที่เสียงดนตรีจะหยุดเร็ว
จะหมดเวลาแล้วดนตรีจะหยุดแล้ว
ดาโก้ใกล้หมดเวลาแล้ว หมดเวลาอะไรฉันไม่เข้าใจ ฉันก็ไม่เข้าใจ แต่เขาบอกให้เราต้องรีบ ฉันเชื่อว่าเขากำลังช่วยเรา เราควรฟังเขา โอเค พร้อมนะ สุชาติวิสายไป คุณไปแล้ว
โอ้ยตั้ง มันหายได้ยังไงวะเมื่อกี้วิ่งมาทางนี้นี่หว่า พวกแกระรุดไป เป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย
BugabooInter